ช่วงนี้นะผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทำไมในช่วง ตอนช่วงกรกฎาลงมาเนี่ย
ครับ
ผมเจอแต่เรื่องข่าวที่เป็นสายหมู่สายอะไรทั้งหลายแหละทำไมเอ๊ะมัน
เยอะเยอะเยอะ
เยอะจังเลย
เครื่องรางแรก ไม่อัน
อะไรครับรังนกเหรอครับ
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นรังนก
อ่า
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเครือสาวหลง
เครือสาวหลง
หรือเครือสาวมนเสน่ห์
เครือสาวหลงหรือว่าเครือสาวมนต์เสน่ห์
เครือ ต้องผมกระดกลิ้นใหญ่กระดกไม่ค่อยได้
อ่า
นะครับผมอันนี้ก็คล้ายๆลักษณะเหมือนแบบรากไม้เถาวัลย์
อืม
อยู่ในป่า ก็คือมันจะมีกลิ่นหอมถ้าเอามาพกเนี่ยก็จะ ให้ทั้งเรื่องเมตตามหานิยมนะครับผมเจรจาการค้าการขายเป็นที่รักใคร่ถ้าคนไทยเห็นแบบนี้ก็จะมีการจุดธูปแล้วพันผ้าสีแน่นอน
อ๋อคือภาพใน
ขอโชคขอลาภได้
ภาพที่เราเอามาในการประกอบในครั้งนี้เรา search จาก Google
Google นะครับผม
อาจจะมีภาพที่นำเป็นของร้านค้าอื่นเราก็ขอขอบคุณ
เพจต่างๆ ขอบคุณนะครับผม
ร้านค้าที่เรานำมาเสนอด้วยนะครับผมเรานำมาเสนอเพื่อในเชิงของความรู้
เชิงความรู้ไม่ได้เชิงเรื่องการค้านะครับผมซึ่งเครือสาวหลงเนี่ยก็คือเหมือนใช้แล้วก็คนรักคนหลงอ่ะ
ครับผม ใช่ครับอืม อืม
สาวหลงนะครับผมแต่มันก็มีอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
ที่เขาบอกว่าเครือสาวหลงเนี่ยจะทำให้คนที่เข้าไป หาของในป่าเนี่ยเกิดหลงป่า
อ๋อเราเคยอ่านนิยาย
เหมือนพวกบังตาโดนหาทางออกไม่ได้
สาวหลงเถาหลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกิดอาการเขาเรียกว่าหลงป่าออกไม่ถูกแล้วต้องจุดธูปโอ้โหบนบานเจ้าที่อันนี้คือเครื่องรางชนิดแรกนะครับเครือสาวหลงหรือว่าเครือสาวมนต์เสน่ห์นั่นเอง
เออ อืม หรือว่าเครือเถาหลงก็ได้แล้วแต่คน
หรือเครือเถาหลง
ครับผม
เล็บครุฑนี่จริงๆแล้วเป็นไม้พุ่มนะครับผมคล้ายมะเขือนะครับผมตัวผลของมันเนี่ยคล้ายลักษณะของกรงเล็บสัตว์นะครับผมซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เราอาจจะเรียกว่าเลยตั้งชื่อว่าเล็บครุฑนะครับผมใคร
ครับผม คือ ขอขอบคุณทางด้านเพจนี้นะครับขนเพจลูกสวนใช่ไหม
รักสวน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 
ครับผมรักสวนรักสวนครับผม อ่า
ซึ่งตัวลักษณะของเล็บครุฑเนี่ยเขาจะมีด้วยกันอยู่สองเพศ
อืม
คือตัวผู้กับตัวเมียดูได้ตัวผู้นี่จะเป็นสีดำ
อ่า
ตัวเมียก็จะเป็นสีขาวก็จะมีการนำเข้ามาปลุกเสกอะไรเนี่ยต่างๆนานานะครับผมด้วยความที่เชื่อว่าจะส่งเสริมในเรื่องอำนาจวาสนาเสริมบารมีให้เป็นที่เกรงขามนั่นเองนะครับผม
โอเค
นี่หรือว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภก็ได้นี่คือเล็บครุฑจริงๆสวยนะผมไม่ค่อยเห็นจริงๆผมอันที่สามไม้ไผ่ เอาพูดถึงไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ย
ก็เป็นไม้ไผ่ทั่วๆไป
แต่ว่า
ไม่มีอะไร
บางกระบอกไม้ไผ่ต้องเรียกกระบอกไหมหรือต้องเรียกรับเป็นต้น บางต้นเขาจะมีแก่นอยู่ข้างในอันนี้หายากนี้พอถ้าเราเจอแก่นไม้ไผ่อย่างเงี้ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เรียกหายากแล้วก็เรียกว่า
อืม
คืออันนี้ไม่ต้องปลุกเสก มีอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพในตัวเองเลย
คือเป็นเครื่องรางในตัว
ใช่ครับเพราะเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวมีเทพเทวดาคุ้มครองดูแลรักษา
มีเทพารักษ์
แล้วก็ให้คุณทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันเสริมดวงแล้วก็โชคลาภนั่นเองหายากเรื่องไม้ไผ่เนี่ยมันมีเรื่องอิทธิฤทธิ์เนี่ยผมเชื่อนะเพราะผม คุณลองเอาข้าวสารหรือข้าวอะไรนะเข้าไปหุงข้างใน ปุ๊บออกมากลายเป็นข้าวหลาม ใส่หุงเข้าไป
เขาเอาข้าวเหนียวไปหมักไปแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วเขา
แล้วไม่แล้วทำไมออกมาแล้วมันไม่เป็นข้าวเหนียว มันเป็นข้าวหลาม ทำไมเขาไม่ขายข้าวเหนียว
จะเล่นจริงเหรอ
อิทธิฤทธิ์ของไม้ไผ่หรือเปล่า
จะเล่นมุกนี้จริงเหรอ
อีกอันหนึ่งมีตัวอย่างด้วยอันนี้เขาเรียกว่างิ้วดำตายพาย
อืม
งิ้วดำเนี่ยเป็นไม้มงคลโดยตัวเองนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยนำมาเป็นยารักษาโรคได้นะถ้า
ขอขอบคุณเพจ คาติง คาคาติงทอนหรือเปล่าครับถ้าผิดขออภัยนะครับ
อันนี้ก็คือไปจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแบบ
ครับผม
โดยความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเป็นยารักษาโรคได้
อืมอืมอืม
นำมาต้มนำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
แล้วก็ทำไมถึงเรียกว่างิ้วดำตายพาย
คือที่ผมเคยรู้จักมานะ
มันมี
ต้นไม้อ่ะที่โดนฟ้าผ่าตายอ่ะเขาถือว่าตายโหงตายพรายทั้งนั้น
ครับผม ต้นไม้
ใช่
อันนี้ต้นงิ้วดำ
ก็คืออาจจะโดนฟ้าผ่าลงมา ทำให้งิ้วดำเนี่ยไหม้เป็นตอตะโก
ก็ จากต้นงิ้วดำเฉยๆกลายเป็นงิ้วดำตายพาย
ใช่ใช่
แล้วปีหนึ่งจะมีฟ้าผ่าลงต้นงิ้วกี่ครั้ง
เออเราก็ต้องวิเคราะห์กันนะ
ไม่การที่ฟ้าผ่าลงต้นไม้เนี่ย หรือลงคนหรือลงสัตว์อะไรเนี่ยสิ่งของเนี่ยยากมาก
<laughs> ยากนะ ยากยาก
คุณจะไม่ค่อยเจอหรอกเรื่องข่าว
ขนาดต้นมะพร้าวสูงสูงยังไม่โดนเลยต้นยางนาหลังบ้านผมเนี่ยยังไม่เคยโดนเลย
ฟ้าผ่า ผมสาบานไว้กี่รอบผมก็ยังไม่โดนเลย
เดี๋ยวโดนแล้วเนี่ย
เรามีของจริงไม้ตายพายมีของจริง
ไม้ตายพาย ผมมีของจริงที่เขาบอกนะเป็นของจริงที่ผมได้รับมาจาก
อันนี้
ในด้านการค้านะ
การ
การค้า
ค้าเรื่องค้าขายโชคลาภ
การค้าขายนะ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้
มีผ้าแพรด้วย
มีผ้าสามสี
สามสี
คือตัว รับไหว้ครับรับไหว้
อาจารย์สัมผัสได้สัมผัสได้
สัมผัสได้
สัมผัสได้ต้องมีอะไรสักอย่าง
สัมผัสได้ โอเคคือ
สัมผัสได้
ไม้ชิ้นนี้ผม ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องแล้ว
เหมือนสัมผัสได้
เนี่ย มันก็เหมือนต้นไม้
เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งแหละ
ที่ไหม้อ่ะ เอางี้แล้วกันถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะแฟงๆเลยนะ
ใช่ใช่ ไหม้เนี่ยมันมีหลาย
เออ
กรรมวิธีนะ
คือ
เอาไฟมาเผามันก็ไหม้นะ
เราก็คือเขานำมาให้เราเป็นอย่างเงี้ย
แต่เขาขายกันเยอะมากเลยนี่ตอนนี้
ใช่จนเราแบบเฮ้ยมันโดนฟ้าผ่ากันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ผมเลย ผมเชื่อทางเทวดามากกว่าถ้าฟ้าผ่าไม่ค่อยผ่าหรอกผมว่า
เออ เออ คือไอ้เรื่องไม้ที่ตายพายเนี่ยมันมีประวัติอยู่แล้วใน
ครับผม
ทางนาฏศิลป์น่ะว่าไม้พวกนี้มันสามารถนำมาทำเครื่องดนตรีได้
เช่นอะไรครับ
มะขามโปร่งฟ้าตายพายงิ้ว
ไม่เอามาทำเป็นพวกเครื่อง
เครื่องดนตรีเนี่ยเครื่องเป่าเครื่องสีเครื่องอะไรได้หมดเลยคือไม้
ดนตรีไทยเลย
งิ้วดำไม้มะขามโปร่งฟ้าตายพราย
ครับผม
เป็นไม้ที่ทวินหาของบรรดาศิษย์นาฏศิลป์
เป็นที่นับถือ
เป็นที่นับถือ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพชรเมื่อกี้คุณโปรยไว้
อาจารย์ช่วยถือหน่อยครับช่วยถือ จะไม่ได้ให้ตีไม่ใช่
เอาไม่ใช่ ไม่ยุง
คือ ชูให้ทางบ้านเห็นก็ได้ชูให้ทางบ้านเห็นชูให้เห็น
ถูกผิดด้านไว้
อย่าตีนะ
ไม่ตีเอา
คือไม้งิ้วดำเนี่ยเขาว่าถ้าจะให้ขลังขึ้นนะ
ถ้าสมมติผีมันผลักโป๊ะเนี่ย
อันนี้สั่นด้วยนะ
<laughs> ไม่ได้ทำงานอาจารย์ไม่แต่มันไปปุ๊บ
อันนี้สั่นนะ
<laughs>
คือเขาว่าถ้าจะให้ขลังของไม้งิ้วดำตายพรายนะ
ครับ
จะต้องมีเพชรหน้าทั่งเกาะ
เฮ้ย
มีภาพ นี่อย่างงี้ ผมมาจากทาง Google
อ๋อเพชรหน้าทั่งไพไลท์ใช่ไหมที่เราเคยคุยกันบ่อยๆ
ไพไล ท์
แต่ไม่ได้เพชรจริงๆเป็นเพชรหน้าทั่ง
ไม่ใช่ เพชรหน้าทั่งเกาะ
ก็
คืองิ้วดำก็เป็นของขลัง
ครับผม
หน้าทั่งก็เป็นของขลังมา 2 in 1
ยิ่งขลังเข้าไปใหญ่
มา synergy กันก็ยิ่งขลังเข้าไปใหญ่1 บวก 1อาจจะไม่ใช่2
เป็นตลอดชีวิตอะ
อาจ
คือคุณสายเขาดูแลเราตลอดชีวิต
อ๋อโอเค
แหมไปคิดอะไรเยอะแยะ
คือถ้าเราพูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะ
ครับผม
มันก็คือการที่ไม้เนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นฟอสซิลอ่ะ
อ๋อคล้ายๆเริ่มจะกลายเป็นคดไหม
ใช่
กลายเป็นหิน
ใช่ใช่
รู้จักไม้ตะเคียนไหมครับ
อุ้ยดัง
อันนี้เขาเรียกว่ายางไม้ตะเคียนจริงต้องบอกว่าไม้ตะเคียนเนี่ยก็เป็นไม้มงคลขนาดใหญ่
ดังดัง อืม อืมอืม
นะครับผมเรียกว่ามีลูกกะเทวดานี่สิงสุ
อีกแล้วลูกข่าวเทวดาอีกแล้ว
คือเทวดาตามต้นไม้เขาเรียกลูกขะเทวดา
นี่อยู่ตั้งแต่ต้นไผ่มาถึงไม้
มาครับ
ยืนต้นใหญ่ๆเลยนะ
เทวดาบ้านเราเยอะ
เยอะใช่ไหม
ก็ไม้ไม่พอแหละ
อืม
ต้นตะเคียนเนี่ยจริงๆเขาจะไปเด่นในความเชื่อทางเรื่องอาถรรพ์
อืม
หลายๆคนคงแบบอาถรรพ์ไม้ตะเคียนจะเจอพวกนางไม้
อืม
เจอพวกอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้แต่ว่าก็เด่นในเรื่องของขอโชคลาภด้วย
อ่าอ่าอ่า
และตัวไม้ตะเคียนเนี่ยก็สามารถทำเป็นยารักษาโรคได้นะ พวกเอามาทำเป็นแก้ฟกซ้ำฟกช้ำแม่ฟกช้ำท้องร่วงคุทราชโรคสมัยก่อน
ฟกช้ำอ่า
แล้วใครที่นำต้นตะเคียนเนี่ยก็ว่าเรียกว่า ไปทำเป็นเสาบ้องเสาบ้านจะมีพวกน้ำ
อ่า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 
มัน อันเนี้ย เสาตกน้ำมันเสาตะเคียนตกน้ำมันอันนี้จะยิ่งอาถรรพ์
อ๋อ อาถรรพ์เลยใช่ไหม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยยางตะเคียนเนี่ย อันนี้เป็นยางไม้ของไม้ตะเคียนอีกทีหนึ่ง
อ่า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 
นะครับผมเขาก็จะเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์อะไรพวกนี้
นี่ใช่ไหม
คุณมีตัวอย่างไหมยางตะเคียน
อ่ะพูดถึงยางไม้ตะเคียนมันก็คือถ้าเป็นในทางอัญมณีศาสตร์เราจะคุ้นเคยกับคำว่าอัมพันธ์ใช่ไหม
คืออะไรครับ ใช่ไหมใช่ไหมอันเดียวกันไหม
อัมพันธ์เนี่ยมันคือยางไม้โบราณ
อ่า
ต้องประมาณ20 ล้านปี
อ่า
ถึงจะถือว่าเป็นอัมพันธ์
อ่า
ถ้ามันต่ำกว่า20ล้านปีเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าโคปอล
อืมตามอายุ
อ่า ใช่แต่ถ้าเป็นพวกยางไม้ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเรซิน
เรซิน
เรซิน
แต่ยางไม้ตะเคียนถ้านานไปเรื่อยก็เป็นเรซินไปตามระยะเวลา
เป็นได้เป็นได้ตัวหนึ่งนะผมเชื่อว่าน่าจะใช่
อืม อืมอืม
คือ ตัวสีขาวเขียว ตัวที่พี่นงถืออยู่
อืม
จะออกขาวเขียวๆเหลืองๆ จะเป็นลักษณะนี้
อืมอืม
เออ
มีอีกต่อไหมอย่างหนึ่ง
มีอีกสองชิ้นมีสองชิ้นที่ผมได้มาแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นไม้ตะเคียนนะ
อ่า อันนี้พิสูจน์ได้ไหมว่าเป็นไม้ตะเคียนไหมอ่า
หูยากว่ะ อันเนี้ยอัญมณีศาสตร์อาจจะพิสูจน์ไม่ได้อาจจะต้องให้ทาง
นักพฤกษศาสตร์หรือเปล่าอ่า
พฤกษศาสตร์เลยใช่มีสองก้อนมันเบาพวกยางไม้มันเบาอยู่แล้วโดยธรรมชาติพวกยางไม้มันจะเบา
อืมมันเบามันเบาใช่ใช่
อืม
ต่อไปหมากไม้มณีโคตร
อืมไม่เคยได้ยิน
อันนี้ในเมืองไทยไม่มีนะ
<laughs> ผมไม่เคยได้ยิน
เขาบอกว่าตามแหล่งกำเนิดของเขาเนี่ยที่จะให้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในป่าบนภูเขาควายประเทศ
ลาวภูเขาควายต้องลาว
ลาว เขาบอก ป่าภูเขาควายเนี่ยมีอาถรรพ์มาก
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์มาก เหล็กไหล
หลายอย่าง
เหล็กไหลไอตัวอย่างที่อาจารย์บอกเหล็กไหลหรือแม้แต่ไอเจ้าน้ำเงินอย่างเงี้ยที่ภูเขาควายเขาบอกว่าในภูเขาศักดิ์สิทธิ์
อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้วเขาบอกว่าเข้าไปเนี่ยหลายคนไม่ได้ออกมานะ
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของป่าอาถรรพ์คุณเคยอยากไปไม่ใช่เคยถามว่าจะไปยังไง
อืม อาจารย์ที่ลาวผมอ่ะ
เออ
เขาก็เวลาเข้าไปหาอะไรพวกเนี้ยเขาก็ไปหาที่ภูเขาควาย
ผมถึงบอกเดินไปยากไปมันอาถรรพ์เป็นป่าอาถรรพ์จริงๆ
ไปยากไปยากไปยากมากไปยากมาก
นะครับผมก็เป็น
อืม
ของก็เรียกว่า <laughs> เครื่องรางชนิดหนึ่งในเรื่องของเมตตา
อืม
มหานิยมนะครับ
เป็นยังไงไม่เคยเห็นเนี่ย
เนี่ยเป็นลักษณะจะเป็นหินขนาดนี้
เออ
ผมก็ไม่เคยเห็นของจริงนะ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
แต่มันหมากไม้แต่ว่าบอกแล้วว่ามาจากประเทศลาว
อืม
แล้วของแท้ต้องโฆษณาคือต้องมาจากภูเขาควายประเทศลาวเท่านั้นนะ
เท่านั้นเท่านั้น
ไม่มีที่อื่นนะครับอันนี้นะครับ
อืม อืม
กากยายักษ์ คืออะไรดีกว่า
กากยายักษ์เคยได้ยินกันไหมครับ
เคยได้ยินมีที่เดียวงานอันนี้ก็มี
อ่า
ที่เดียวงาน อยู่ที่ตำบลลำพญาจังหวัด
แล่นอง
ยะลา
เอา <laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs> จังหวัดยะลา มีที่เดียวเขาเรียกว่าเป็นดินดำนะครับผมเป็นดินว่านสีดำ
เออเออ ดินว่านอืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาความเชื่อก็สามารถเอามาตากแห้งนะเป็นยารักษาโรคได้เป็นดินที่มี เขาเรียกว่าพุทธคุณในตัวเองป้องกันเรื่องความแคล้วคลาดเขามีความเชื่อนะ
อืมอืม อืมอืม
เขาเล่าเป็นว่าเป็นดินที่มาจากสมัยก่อนสมัยเรื่องรามเกียรติ์
รามเกียรติ์
ไปถึงรามเกียรติ์นู่นเลยครับผม รามเกียรติ์เมื่อก่อนทศกัณฐ์
อืมอืมเป็นยักษ์
เป็นยักษ์ มีลูกน้องก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยมาเคี่ยวยา
อืม
มาเคี่ยวเพื่อจะทำยาเอาตั้งกระทะเคี่ยวเพื่อจะให้ ลาดยาลงมาเนี่ยกลายเป็นสร้างแม่น้ำตอนเป็นการอยากได้แม่น้ำ
อ๋อคือ เนรมิตแม่น้ำ
แม่น้ำแต่ว่าเกิดจากการเคี่ยวยางเคี่ยวอะไรเนี่ย
ก็เป็นมนเป็นมน
แต่ว่าบังเอิญหนุมานรู้เข้า
อ่า
ก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วก็เลยมาห้ามต่อสู้กับยักษ์ตนนั้น จนยาในกระทะหกมา
อืม
เป็นแม่น้ำซึ่งแม่น้ำตอนนี้แม่น้ำที่ในปัจจุบันเนี่ยก็เชื่อว่ายังคงเหลือกากยายักษ์เลยชื่อที่มาของเขาคือกากยายักษ์นั่นเองแล้วกระทะที่คว่ำลงมาที่จังหวัด ยะลาน่ะก็ได้ชื่อว่าเขากระทะนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่า
ทศกัณฐ์นี่มาไกลนะ
เป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านเราก็ไม่รู้มาไงมันทำไมเนี่ยมาต่อไป ว่านจักจั่น
กูอันนี้เจอบ่อย
อันนี้พืชหรือสัตว์พืชหรือสัตว์
กึ่งพืช กึ่งสัตว์
จริงๆมันคือจักจั่นแหละที่ตายแล้ว
อ่า
นะพอตายแล้วเนี่ยก็ไปติดเชื้อรา
Cordyceps ที่เราเคยคุยแล้ว
แล้วก็คนก็มันหายากอ่ะ มันหายากคนก็เอามาตากแห้งนะครับผมแล้วก็ เอามาใช้เป็นสมุนไพรบ้างเอามาพกเป็นเครื่องรางนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา
อืม
ผมอะห่วงเรื่องไอ้เรื่องเครื่องรางผมไม่ห่วง ผมห่วงเรื่องการนำมาใช้เป็นพวกสมุนไพรบดมาทำยา
นำมาต้ม
เพราะหลายคนบอกว่าอันตรายมีแพทย์เตือนเพราะมันคือเชื้อรา
โอเคคือผมได้ข้อมูลนี้มาจากอาจารย์เจตนะครับผมอาจารย์เจตอีกแล้ว
อาจารย์เจต โทรหาแกไหมโทรหาหน่อยไหม
<laughs> ผม message คุยกับแก
อ๋อโอเค
<laughs> คือ เชื้อราที่อยู่ในตัวของตัวว่านจักจั่นเนี่ย
ครับผม
เป็นพิษ
ใช่ใช่ใช่
เราจะคุ้นเคยกับเชื้อราที่อยู่ในถั่งเช่า
อ่า
อันนั้นเราทานได้
นะเพราะแต่ที่เราเคยพูดเรื่องเห็ดไป
เราเคยไลฟ์เรื่องเห็ดไปใช่
เชื้อรามีดีกับร้าย
เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นภาพเสริมให้แล้วกันใน YouTube นะครับ
ต้องแยกให้ออก ใช่ครับผม เชื้อราดีกินได้ก็มี
ก็มี
เชื้อราร้ายกินแล้วเสียชีวิตก็มีนะครับระวังนะครับผม
เชื้อราที่อยู่ในว่านจักจั่นเนี่ยจะมีชื่อว่า Ophiocordyceps
ถ้าไม่อ่านปุ๊บท่องได้ไหม
คือ ไม่ได้ <laughs> คือถ้ารับประทานเข้าไปเนี่ยความเป็นพิษร้ายของเชื้อราตัวเนี้ย
อ่า
คลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวเกร็งกระตุกหัวหมุนคอหมุนอ่อนแรงใจสั่น
โอ้ยหลายอย่างเลยอ่ะ จนถึงผมจนถึงเสียชีวิตได้เลยอ่ะ
ตาย
จริงๆห้ามดื่มเกินวันละ2ตัวโปรดอ่านคำเตือน
ตัว ใช้ เด็กที่อยู่ระดับต่ำกว่าน้ำทะเลห้ามดื่ม
โอเคมีเด็ก
โอเค
เด็กดอยตามนั้น
เด็กดอยดื่มได้ไม่ใช่นะ
<laughs> นี่ไม่จะดื่มแต่อย่าไปดื่มนะครับผมเชื้อราเห็ด
ว่า อย่างงี้
ไม่เชื้อราเห็ด
คือเอางี้กันผม
เชื้อราจากว่านจักจั่น
แมลงทุกประเภทที่อยู่ในไทยผมต้องบอกงี้
อ่า
แมลงทุกประเภทที่อยู่ในไทยไม่ว่ามันจะเป็นจักจั่น
อ่า
มันจะมีอย่างอื่นตัวต่อก็มี
ไดทิซิกไดทิซิก
เพลงเก่า ตัวต่อก็มีปลวก
อ่า
ก็มี
อ่า
ที่มันมีเชื้อรามาก่อนเนี่ยอย่านำไปทำเป็นเครื่องบริโภค
รับประทาน เตือนไว้อยากจะพกเป็นเครื่องรางอะไรครับพกไปเถอะ
ใช่ ก็ แล้วแต่คุณ
นะครับผม
เพราะว่าเชื้อราที่อยู่ในภูมิภาคไทยเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นสารพิษเกือบทั้งหมดเลยนะที่มันติดกับแมลงเนี่ยผมมีตัวอย่างมาจักจั่น
มีตัวอย่างเหรอ อ่ะขอดูครับขอดู
ตัวสองคู่นี้ออกบ่อย
เฮ้ย
คู่นี้ออกมาหลายครั้งอะ
คู่นี้ มีปลูกสีด้วย
ใช่
ตอนเห็ดออกไหมเห็ด
ฮะ
ตอนเห็ดออกไหมเอา
ออกเหมือนกันออกเหมือนกัน
ดาราทีวีเราเนี่ยสอง
เออออกมาหลายครั้งฮะคือบรรดาเครื่องรางของขลังอะผมเก็บไว้รวมกันคือถ้ามันมีวิญญาณมีสิ่งอะไรอยู่ข้างในเนี่ยมันคือในมันก็ตีกันในกล่องอะ
อ่า ไม่แต่อย่างนี้ใครทำอะไรคุณไม่ได้นะมีทุกพุทธคุณเลยนะ ป้องกันนู่นป้องกันนี่ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับผมทุกวันนี้ใครจะเสกของเสกของเนี่ยทำไม่ได้มีทุกอย่างมีเครื่องป้องกันทุกอย่างมีโชคมีลาภมีทุกอย่างแล้ว คุณให้โจทย์ผมมาว่านะไม้แก้เมื่อย
<laughs> มันมีไม้อยู่ตัวหนึ่งอะ ผมไปอ่านว่าไม้แก้เมื่อย
แต่ผมพยายามพิมพ์หาไม้แก้เมื่อยมันก็เป็นไม้นวดหลัง <laughs> ไม่อะไร แต่ว่าก็มีอันหนึ่งเขาเรียกว่าไม้แก่นเมื่อย
ไม้แก่นเมื่อย
แก่นผมของผมใช้ไม้เอกแก่นเมื่อย
เออ เมื่อยเมื่อยไม้เอกเมื่อยอ๋อเหรอ
ทำไมถึงแก่นเมื่อยเนี่ยผมเล่าให้ฟัง
เออเออ
อันนี้เขาเรียกว่าจัดอยู่ในประเภทของทนสิทธิ์นะครับผมหรือว่าคดชนิดหนึ่ง
โหทน โคตรโคตรอืม
เป็นไม้แล้วเถาวัลย์ในป่าลึกที่แบบโอ้ยเข้าไปลำบาก
แบบ
กว่าพรานจะเข้าไปเอาได้เนี่ยต้องฝ่าดงพงไพรอ่ะ
แนวเดียวแนวเดียวกับเครือสาวหลงอีกแล้ว
ใช่เลยครับซึ่งโดยปกติเนี่ย ตัวไม้เถาวัลย์บางชนิดเนี่ยบางส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีแก่น แต่นะครับผมเถาวัลย์ที่เรียกว่าไม้แก่นเมื่อยเขาจะมีแก่นตรงกลาง
เพราะถาวรมันล้มลุกเพื่อนล้มลุกใช่ไหมไม่มีแก่นอืม
ใช่ ซึ่งหาได้ยากมากกว่าพรานจะหาเจอเนี่ยก็ยากเข้าไปก็ยากแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย คือกว่าจะเอาออกมาได้
โดนเจ้าหน้าที่จับ
ถูกต้อง <laughs> ทางออกไม่ใช่นะครับผมก็คือพรานเนี่ยต้องใช้ความมุมานะอุตสาหะในการตัดในการถางแล้วก็ต้องท่องคาถาไปด้วยนะไม่ท่องคาถานี่เอาออกไม่ได้นะ
เหมือนเหล็กไหลเลยเนอะเออ
ใช่ต้องโอ้ต้องตัดต้องอะไรจนเกิดความเมื่อยล้า เป็นที่มาเนี่ยเกิดความเมื่อยล้าเกิดความเมื่อยเกิดความเหนื่อยอ่อนกว่าจะเอาออกมาได้เขามีคำพูดเลยนะว่าเอาจนเมื่อยนี่แหละคือไม้เนี่ยกว่าจะเอาออกมาได้เนี่ยเมื่อยแล้วพอเอาออกมาได้เนี่ยคนที่จะแกะคนที่จะแก้เถาวัลย์เนี่ยเอาตรงกลางมันออกมาเนี่ย
อ๋อ เออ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  เออเออ เออเออ
ก็แกะกันจนเมื่อย
ยากเปลือกมันเหนียว
เขาเรียกว่าเมื่อยล้ากว่าจะได้นั่นเองก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไม้แก่นเมื่อยนะครับผมอันนี้คือไม่ใช่แก้เมื่อยหรือว่า
เออ อ๋อ ไม่ใช่แก้เมื่อยไม่ใช่แก่นเมื่อยอ่า
แต่ก็คือแก่นเมื่อยก็คือกว่าจะได้แก่นมันออกมาเนี่ย
อืมอืมอืม
เมื่อยเหนื่อยล้ามากมายแล้วก็นิยมมาทำเป็นเครื่องรางซึ่งมีต้องบอกว่ามีพุทธคุณสูงส่งมากป้องกันพวกภูตผีปีศาจโดยส่วนใหญ่จะนำมาแกะต่อ นะครับ อาจจะแกะเป็นประหลัดขิกแกะเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง
ไม้เท้าเป็นอะไรก็ว่ามา
แล้วก็จะมีการลงพวกยันอักขระ
อาคมอืม
ณยอดขุนพลบ้างอะไรเงี้ยหายากเพราะว่าเข้าไปในป่าลึกมากจริงๆแล้วก็กว่าจะเอาออกมาได้ก็สมชื่อเขาแล้วไม้แก่นเมื่อยอันนี้
อืมอืมอืม แก่นเมื่อยนะครับผมเราก็อย่าเข้าใจผิดนะเพราะว่าถ้าเราไป search ตามอินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่ใช่
เราจะเจอคำว่าไม้แก้เมื่อย
แก้เมื่อยนี่นวดหลังเลยเอาไว้นวดหลังอันนี้
ไม้แก้เมื่อย กับไม้แก่นเมื่อย
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้คือ
ซึ่งจริงๆอะไม่ใช่
ไม้แก่นเมื่อยซึ่งมันมีที่มาที่ไปของเขาแล้วก็มีชื่อแล้วก็เป็นเครื่องรางที่หายากแล้วก็มีพุทธคุณสูงนั่นเองนะครับผมอ๋อล
เมื่อยเออ หายาก อ๋อื
มอันนี้ที่ผมว่าผมจะทิ้งเรื่องของคดไว้
คดใช่ไหมคูณนี่ต้นราชพฤกษ์เออ
วันนี้ เราจะเรียกว่า ต้นคดคูณหรือว่าต้นคูณมันมาจาก
คดคูณต้นคูณนั่นแหละ
คดคูณซึ่งเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้มีกระแสได้รับความนิยมนะครับสำหรับต้นคูณเนี่ยต้นคูณเป็นต้นไม้ที่สวยใหญ่
อ่า ต้นราชพฤกษ์สวย
ใช่ถ้าชื่อสวยๆเรียกว่าราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
มีดอกสีทองมากนะครับความเชื่อนะครับผมโบราณเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่เหมาะมาทำพิธีกรรมต่างๆบ้านใดที่ปลูกไว้ก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ
ค้ำคูณค้ำคูณ
ค้ำคูณมีความเจริญเป็นทวีคูณนั่นเองนะครับผม ซึ่งความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับต้นคูณก็จะมีพวกไม้คูณ
อืม
โดยเฉพาะแก่นคูณเชื่อว่าเป็นมงคลนิยมนำมาทำของสูงเช่นยอดธง
อ่า
ประจำกองทหารไม้คทาไม้ตะพดอันนี้คือไม้คูณ
อืม
อันที่สองคือแก่นคูณ แก่นคูณนิยมนำมาแกะเป็นของขลังเช่นประหลัดขิกเชื่อกันว่าเป็นไม้ยิ่งไม้คูณตายพายนะ
อืม
ตายพายยิ่งดีนะครับผมนอกจากนั้นคนเฒ่าคนแก่ก็นำทำเป็นหมากเคี้ยวรักษาโรคภัยต่างๆอีกอันหนึ่ง ฝักแก่และใบนิยมนำมาประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อทำน้ำมนต์ปลุกเสกเสาเอกแขวนหน้าร้านเพื่อความสิริมงคลเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นคูณเนี่ยถือเป็นต้นไม้ประจำชาติไทยซึ่งมีหลายๆส่วนที่เป็นพุทธคุณนะครับใช้ประโยชน์ได้
อ่า ใช้ประโยชน์ได้ด้วย ผมจะพาไปทางจีนหน่อย
ไปจีน
ไปจีนหน่อย
ไปดูเลยครับ
เมล็ดพันตา
อ่ะเมล็ดพันตา
อืม
สับปะรดเปล่าอ๋อไม่ใช่
อืม เมล็ดพันตาหรือเมล็ดโพพันตาหรือเมล็ดวัชระพันตา
คืออะไรครับเนี่ย
มันเป็นเมล็ดของพืชชนิดหนึ่งซึ่งผมหาแล้วอีกผมยังหาไอ้ต้นแม่ไม่เจอ
เมืองไทยเหมือนอันหนึ่งที่ผมเคยเห็น
ผมยังหาต้นแม่ไม่เจอ
เป็นไง
ซึ่งต้นไม้ต้นเนี้ย เขาบอกว่า เกิดที่เสฉวน
อืม
บริเวณพรมแดนที่ติดกับทิเบต
อืม
ทำให้ คุณของเขาเนี่ย จะมีอยู่สองคุณคือคุณทางด้านที่เป็นฝั่งพุทธ และจะมีคุณไกลๆติดไปทางหิมาลัยเป็นฝั่งฮินดู คุณเขาไม่มีอะไรมากล้างอาถรรพ์อย่างเดียว
อืม ที่ผม
ใช้ล้างอาถรรพ์อย่างเดียวเลย
เหมือน
ดูภาพจริง นี่
อ๋อนี่ของคุณแล้ว
ของผม
มีอีกแล้วโอ้โหป้องกันทุกอย่างแล้ว
มี เชื่อไหม
ครับผม
ที่ทางเว็บไซต์ทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาขายกันแพงมากเลยนะ
โอ้แพงครับ
35 30เหรียญนะ มา
35,000 กว่าบาท
สหรัฐ แต่ผมได้มาในราคาที่ไม่แพงเพราะว่า
อืม
เราไปรู้จักกับพี่ที่เขาขายต้นไม้ไง
คนขายเพราะเราซื้อมาเยอะแล้วซื้อ
อะไรอย่างนี้ไง คุณเคยได้ยินว่า Snapdragon ไหม
อะไรนะเขาเรียกชิปในมือถือตอนนี้เวอร์ชันอะไรนะไม่รู้
จะไม่ได้เวอร์ชันอะไรก็ถ้าเป็นมือถือที่เป็น mobile phone เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พวก Android เนี่ยมันจะใช้ Snapdragon
Snapdragon อันนี้ของจีนไหมที่เป็นผลิตไต้หวันนะ
ไต้หวันหรือไต้หวันหรือเปล่าไต้หวันหรือจีน
เพราะตอนนี้ใช้ Snapdragon กันเยอะมากเลย
ใช้กันโอ้ Android เกือบทุกยี่ห้ออ่ะ
เออทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงฮิตกลายเป็น Snapdragon เขาอะไรครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ Snapdragon
อ่า
เป็นชื่อหนึ่ง
อ่า
ของเครื่องราง
อ๋อเป็น Snapdragon
ของต้นไม้ด้วยและเป็นเครื่องราง
แล้วแสดงว่าชิปนี่ก็เป็นเครื่องราง
ไม่แน่นะ
เป็นได้ไหมเป็นเครื่องรางได้ไหม Snapdragon
ด้านซ้ายมือ
ไม่ได้มัน กะโหลกไอ้เนี่ย
ด้านขวามือชื่อทางภาษาอังกฤษเขาจะชื่อว่า แอนตินัมนะครับผมอ่านยากหน่อยนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับผม
อ่ามันเป็นกะโหลกอ่ะ
คือ ที่เราเห็นเนี่ย เหมือนกระโหลกเนี่ย มันคือตัวรังไข่
รังไข่ของต้นไม้
ของตัวดอก
ของต้นดอกอ่าอ่า
ดอกเขาจะอยู่ด้านขวาเห็นไหม
อ่าอ่าไปดอกเป็นอย่างนั้น
มีหลายสายพันธุ์
อ่า
พอเริ่มเหี่ยวแล้วพอรังไข่มันเริ่มโตอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็จะเห็นเป็น
กะโหลก
คล้ายๆเป็นกะโหลก
ก็จริงๆเหมือนจริงๆนะครับผม
คนเมืองนอกเนี่ยเขาก็ให้ชื่อว่าต้นดราก้อนสกูลกะโหลกมังกร
อืมกะโหลกมังกรนะมันเหมือนกะโหลกคนนะกะโหลก
แต่ผมมองไปเนี่ยมันกะโหลกมนุษย์
อ่าใช่ใช่ กะโหลก
กะโหลกเลยแหละ
ก็คู่กับกะลา
ปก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 เนี่ยภาพนี้ยิ่งเหมือน
อ่า เหมือนอ๋อนี่ถ้าบอกว่าเป็นกะโหลกผมเชื่อเนี่ย
มาก ใช่
นะครับผมนี่แต่คือต้นไม้ snapdragon
เป็นต้น snapdragon
เมืองไทยมีไหม
ไม่มีมันไม่มี snapdragon
แล้วมีพุทธมีอะไรทางด้านไหนไหม
ต้นเนี้ยในทางยุโรปอ่ะ
ครับ
เป็นส่วนผสมหนึ่งของเวลาพวกแม่มดอ่ะเขาจะทำยา ปลุกเสก
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
สำหรับปลุกเสกอะไรก็ได้อ๋อทำเขาเรียกอะไรนะไอ้น้ำยาอะไรทั้งตัวจะ
ทำคุณไสย Potion
อิทธิฤทธิ์ด้านไหนค่อยว่ากัน
แฮร์รี่พอตเตอร์คุณเคยดูใช่ไหม
ให้คนหลงรักก็ได้ ให้คนแบบไปป่วยไข้อะไรก็ได้เอาไปใส่เขา
ก็ได้ นี่เป็นส่วนหนึ่ง
เหมือนพวกน้ำมันเมืองไทยน้ำมันพาย
อะไรอย่างนั้น
เอาไปดีดใส่เขาน้ำมันอะไรที่ไปแช่งเขาอย่างเงี้ยมีเยอะแยะ เคยเล่นนะเล่นต่อ
ไม่เล่นดีกว่า
อันนี้คือเปรูมีอะไรครับเปรู
มา พาไปดูต้นไม้หน้าลิง
อันนี้มันลิงไงนี่
Monkey Face Orchid
นี่ผมว่ามันคือลิงหรือเปล่าเนี่ย
Monkey Face Orchid ถ้าแปลเป็นไทยก็คือกล้วยไม้หน้าลิง
ก็จะมันเหมือนลิงจริงนะ
เหมือนลิงเปียบเลย
ผมถ้าไปเห็นกลางคืนนี่ผมนึกว่าลิงตัวเล็กเลยเนี่ย
เหมือน คุณเดินเดินอยู่ในป่าเนี่ยตามทางเนี่ย
นี่จริงๆเหมือนลิงนะถ้ามีส่งเสียงโอ้โหวิ่งเลยเนี่ย
เรื่องเสียง
อ่า
เขาบอกว่าเวลาลมพัดผ่าน
อ่าเป็นไงครับ
จะมีเสียงที่
เหมือนลิง
ไม่จะเป็นเสียงวิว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 
วิวิ
ดูอาถรรพ์ดูอาถรรพ์โหยหวน
ดู แบบน่ากลัว
ใช่ เหมือนกับตัว Snapdragon
อื
ตัวเนี้ยพวกมายันเนี่ย
ม
พวกชาแมน
ครับ
นำไป
ชาแมนคิงการ์ตูนดูมาพอ
ใช่นำไปประกอบพิธีชาแมน
วิธีอีกแล้ว
ได้เหมือนกัน
ก็เป็นของอาถรรพ์ของ
ของอาถรรพ์
วันนี้ผมว่าก็เป็นความรู้อีกหนึ่งแขนง
ก็ ถ้าในอนาคตถ้าเราเจอข่าวคราวเกี่ยวกับเครื่องรางสายพืชที่มันเยอะขึ้น
อืมอืม
จนพอที่เราจะรวบรวมได้เราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นภาคสอง
แต่ผมชอบอย่างเดียวคือข้าวหลามอ่ะ
ผมคิดว่าจะไปเรื่อยๆ
<laughs> แต่โดนแบ